การ์ดจอตัวนี้คือ Sapphire นะฮะ RX 580 8 GB การ์ดตัวนี้ถูกขายออกแล้วนะครับ โดยผมเอง แน่นอนครับว่า ปกติแล้วผมจะรับมือนะครับ แต่ว่าครั้งนี้ ลูกค้าท่านนี้ อยากจะให้ส่ง ผมจึงคิดแล้วคิดอีกนะครับ จากนั้นผมเลยตัดสินใจส่งนะครับ ผมส่งไปให้ ท่านศุภกิจ ที่อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพรนะครับ ส่งไปใต้เลย นี่คือการหมุนพัดลมของผมให้ดูนะครับ นี่ว่าเป็นอย่างนี้ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอถ่ายก่อนที่จะส่งนะครับ ถ่ายวันที่ 23 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 18:58 น.เวลาท้องถิ่นในประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนเลยนะฮะ นี่ผมจะส่งให้ท่านศุภกิจเขาดูว่า การ์ดตัวนี้เป็นของเขาแล้ว ใช่ ผมไม่อยากขายเท่าไหร่นะครับ แต่เนื่องจากว่าสภาพ คล่องของการเงินทำให้เราต้องขายไป นะลูกรักมันอยู่กับผมมานานเลยนะครับ อยู่ในเครื่องภรรยาอยู่ในเครื่องของผม เอาไว้เล่นเกมดูหนัง แม้กระทั่งตัดต่อวิดีโอ เราก็ใช้ตัวนี้ แต่ไม่ใช่เป็นตัวหลักเนาะคืออยากจะใช้ AMD อ่ะก็ถอดออกไป นะครับ อยากจะใช้ NVIDIA ก็ถอดใส่มา การ์ดตัวนี้ตำหนินะครับ อย่างในเว็บ Overclock Zone เลยที่ผมได้ระบุไว้ จำไม่ได้ละมันมีอะไรบ้าง แต่ว่าที่แน่ๆคือมันมีริ้วรอยนะครับ ตามการใช้งานแหละ มันผ่านอะไรมาไม่รู้บ้าง เยอะแยะมากมาย เรื่องความร้อนนะครับที่ยังคงสูงอยู่ตามแบบฉบับของ RX 580 ตัวนี้ ผมไม่รู้ว่าตัวอื่นเป็นอย่างไรนะ แต่ผมเคยใช้ตัว4 กิกมาเหมือนกันนะครับ ใกล้เคียงกันนะ ใกล้เคียงกันเลย <laughs> นะครับ เรื่องของความร้อน แต่เรื่องของเสียงนี่ ดังครับ ดังมากบอกเลยนะฮะ มันดังแบบเหมือนพัดลม 100% นะ เวลามันดังสุดๆนะครับ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเปิดมาแล้วปุ๊บพัดลมหมุน 100% ตลอดไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ แต่หมายความว่าถ้ามันทำงาน 100% น่ะ พัดลมมันจะแบบโอ้โหโล่งสีข้าวนะครับ ถือว่าแรงเลยนะฮะ ผมคิดว่า การ์ดจอตัวนี้ถ้าเปลี่ยนพัดลมไปน่าจะดี น่าจะเงียบนะครับ ผมหาซื้อพัดลมไม่ได้ ผมเลยอ่ะไม่เป็นไร อยากแรงก็แรงไปนะฮะ แต่ส่วนใหญ่มันไม่ได้เล่นเกมขนาดนั้นนะผมนะครับ หลักๆผมจะตัดต่อวิดีโอเสียมากกว่า นี่คือภาพรวมนะครับ มันไม่มีตำหนิอะไรนะครับ พูดถึงว่าการ์ดอายุนี้นะครับ มันไม่มีแตกไม่มีหักอะไร การ์ดตัวนี้ผมเคยแกะออกมาแกะ เขาเรียกอะไร ชุดระบายความร้อนนะครับ พัดลมแกะออกมาแล้ว จนเหลือแผง PCB นะครับ และพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้มันเย็นลง ซิลิโคนที่ใช้เป็น MX4 อะไรสักอย่างหนึ่งนะ ตัวแพงอะสีฟ้าๆเลยนะครับ เอาไม่อยู่ยังร้อนอยู่ <laughs> นะครับ คิดว่าสุดแล้ว พอร์ตทุกพอร์ตใช้ได้นะครับ DVI ใช้ได้ Display ใช้ได้นะครับ Display 12 นะครับ HDMI 12 นะฮะใช้ได้หมดเลยเพราะว่าผมใช้ Display Port อยู่นะครับ ส่วน DVI ผมก็ใช้เหมือนกัน การใช้งานของผมจะมีเล่นเกม DVI จะใช้ในเครื่องภรรยา และจะมี HDMI ที่ต่อไปทีวีด้วย ส่วน Display Port กรณีที่มันอยู่ในเครื่องของผม ผมจะใช้ Display Port นะครับ แล้วก็ HDMI ต่อไปที่จอทีวีนะครับ บอกเลยว่ามันencode decode H265 HEVC ได้นะฮะ แต่เมื่อเทียบกับ NVIDIA แล้วมันช้ากว่าแค่นั้นเองนะครับ ใช้ไฟ 8 พิน 1 หัวนะฮะ จัดว่าแจ่มน็อตไม่มีแตกนะครับ ไม่มีแตก จริงๆตัวเนี้ยเก่ากว่านะ ไอ้แผงมันเนี่ย แต่ว่าผมถอดมาแล้วก็ชุบน้ำมันเลย <laughs> นะฮะ นี่ มีตัวการ์ดอย่างเดียวนะครับ ก็ขอบคุณท่านศุภกิจนะครับที่เหลือบมาเห็นการ์ดจอนะครับ ที่เรียกว่าขายกินดีกว่านะสำหรับช่วงสิ้นเดือน ผมก็คิดอยู่ขายไม่ขายดีว่าใจหนึ่งก็รักมันไง แต่ว่าโอเค เงินมาแล้วครับ ยังไงก็ต้องขายนะฮะ คุยกับท่านศุภกิจเรียบร้อยนะครับ ท่านศุภกิจโอเคนะครับ ผมต้องจะส่งให้นะฮะ ส่งเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ ส่งโดยเคอรี่ เดี๋ยวดูก่อนว่าเคอรี่มันมีซ่อมอะไรแถวนั้นไหมนะครับ คือบางทีมันก็ปิดสาขาก็มีนะฮะ แถวๆที่ทำงานผมนะตัวเลือกต่อไป คือยังไงก็ตามผมหาส่งให้ได้อยู่แล้วนะครับนะโอเคนะครับ สวยงาม ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณท่านศุภกิจด้วย และก็อยากจะทิ้งท้ายว่าท่านศุภกิจฝากดูแลการ์ดตัวนี้แทนผมทีนะฮะ ถ้าผมไม่ร้อนเงินผมไม่ขายนะครับตัวนี้ ขอให้รักมันเหมือนที่ผมรักมันนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ ลาแล้วครับ สวัสดีครับ